สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับลีโอ อธิป ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมักม่วน Lifestyle วันอังคารที่ 15 สิงหาคม พศ 2566 สำหรับคลิปนี้แอดจะมาอัปเดตคิวงาน น้องลีโอไม่หมดหนี้ก็ได้อัปเดตโพสต์อัปเดตคิวงานว่า อย่าลืมไปให้กำลังใจหนุ่มน้อยหน้ามนคนนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ใส่อีโมจิยิ้มให้หนึ่งอัน วันที่ 17 สิงหาคมนี้นะคะ ลูกชายมางานเกษตรแฟร์หน้าศาลากลางจังหวัดพิษณุโลก FC แฟนคลับท่านใดอยู่แถวพิษณุโลกหรือจังหวัดใกล้เคียงพิจิตรนครสวรรค์นะคะกำแพงเพชร โซนทางภาคเหนือ หรือต่างจังหวัดสะดวกเดินทางมาให้กำลังใจลูกชายได้นะคะ ลูกชายรอกำลังใจจากทุกๆท่านอยู่ FC แม่ๆสามารถเดินทางมาทางเครื่องได้นะคะ มาลงที่สนามบินพิษณุโลก เดินทางใช้เวลาประมาณ 40 นาทีเท่านั้นเอง บินจากดอนเมืองมาพิษณุโลกนะคะ ค่าตั๋วก็ไม่แพงนะคะ หลักพันต้นๆ แต่ถ้ามาทางรถยนต์ก็ใช้เวลาประมาณ 6 ชั่วโมง ท่านใดสะดวกก็มานะคะ มาเป็นกำลังใจให้กันและกัน ใครเดินทางมาได้ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางเลย สำหรับ FC ท่านใดเดินทางไม่ได้ ก็รอชมไลฟ์สดนะคะ ป้ากบน่าจะมีไลฟ์สดให้แม่ๆได้รับชมกัน ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับแม่ๆท่านใดขึ้นเครื่องมาลงที่พิษณุโลก จากสนามบินไปที่ศาลากลาง ก็น่าจะใช้เวลาประมาณสัก 10 นาทีถึงเลย ใกล้มากค่ะนะคะไม่ไกล ลูกชายขึ้นเวลา 21 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาค่ะ FC แม่ๆไม่ดึกเกินค่ะ 3 ทุ่มไม่เกิน 4 ทุ่มแม่ๆสำหรับคลิปนี้แอร์ก็ต้องขอลาก่อนนะคะ ขอบคุณข้อมูลดีๆ จากน้องลีโอไม่หมดหนี้ขอบคุณ FC แฟนคลับที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตาม เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจลูกชายตลอดเลยนะคะ ไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ